สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้มาชมพระเครื่องราคาเบาๆกันเลยนะผมนะนี่ได้มาจากคุณลุงนะ ท่านหนึ่งนะ มาที่บ้านเลยนะมาหาที่บ้านเลยก็ช่วยซื้อไว้นะช่วยซื้อไว้ ก็ต้องบอกว่าเฉพาะชุดบนนะชุดบนนะที่เป็นของคุณลุงด้านล่างก็เป็นพระที่ผมได้มานะได้มาวันนี้ผมจะเอาพระเครื่องนะ นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะราคาบางๆเบาๆนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากองค์แรกเลยนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม อันนี้มาพร้อม ตลับนะเป็นตลับ นี่หลวงปู่เอี่ยม หรือหลวงพ่อทองสุขผมไม่แน่ใจนะแต่ผมดูเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะ แต่ผมดูเป็นหลวงปู่เอี่ยม อืม ผมเอาหนึ่งพันบาทนะเอาหนึ่งพันบาท นะราคาวันนี้อาจจะมีเศษหน่อยนะราคาวันนี้อาจจะมีเศษ เดี๋ยวสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะ เอาหนึ่งพันบาทนะ อ่ะองค์นี้ เป็นหลวงปู่บุญนะเป็นหลวงปู่บุญ นะเป็นหลวงปู่บุญเนื้อผงยานะเนื้อผงยา เป็นหลวงปู่บุญ บางคนเรียกเนื้อผงจินดามณีนะเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะพี่นะ เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อืม องค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะเป็นหลวงพ่อแก้วมาพร้อมตลับเลยนะผมไม่แกะเลยนะตลับเข้ามาแบบนี้เอาแบบนี้เลยนะ นี่ขายแบบนี้เลยนะ อันนี้เอา เก้าร้อยห้าสิบนะพี่นะเอาเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะเป็นบางขุนพรหม เป็นบางขุนพรหม มีปั๊มตาไว้ครบเลยนะปั๊มตาไว้ครบเลยนะ บางขุนพรหมเอาหนึ่งพันบาทนะเอาหนึ่งพันบาท อ่ะอันนี้เป็นหลวงพ่ออีคมมากเลยพี่นะดูเหรียญนี้เนี่ยโคตรคมเลยเนี่ย คมถึงเท้าท่านเลยนะเนี่ย หลวงพ่ออี ผมภาพขององค์ผมไม่ได้แกะนะไม่ได้แกะดูเลยนะไม่ได้แกะดู สองคนผัวเมียขี่มอไซค์มาขายนะขี่มอไซค์มาขาย เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูนะ อันนี้เอา เก้าร้อยแปดสิบบาทนะเอาเก้าร้อยแปดสิบบาท อ่ะต่อนะครับผมนะอ่ะ อันนี้สิ หลวงพ่อปาน แล้วมีเขี้ยวเสือด้วยนะมีเขี้ยวเสือด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะพี่นะราคาผมแค่แบ่งนะ ราคาผมแค่แบ่งแต่ผมได้มาจากสองคนสามีภรรยาจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวนะผมถ้า ถ้าคนที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะจะจะรู้นะว่าวัดหงส์วัดหาดนะท่านอยู่แถวๆวัดหงส์วัดหาด เอาพระอันนี้มาคือพระเนี่ย เขาเอามาปล่อยผมเนี่ยสองครั้งสามครั้งแล้วนะเขาก็เป็นคนที่ซื้อพระ เช่าพระตามบ้านเหมือนกันนะเป็นเขาเรียกเซียนภูทรนะแล้วเขาก็เอาพระชุดเนี้ยมาแบ่งขายกับผมอันนี้เขาจะเรียกเขี้ยวซีกนะอันนี้เขาจะเรียกเขี้ยวซีกแต่เป็นเขี้ยวแน่นอนนะ รับประกันว่าเป็นเขี้ยวนะไม่ใช่เรซินนะฮะบอกเลยนะผมรับประกันนะเพราะว่า พวกเนี้ยมองมองแวบเดียวก็รู้เลยนะรู้เลย อันนี้เอา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะองค์นี้นะเป็นหลวงพ่อกวยหนุมานเนี่ยเป็นหลวงพ่อกวยนะ เนี่ยหนุมานเป็นหลวงพ่อกวยเมื่อก่อนนี่ก็เคยสงสัยแล้วว่าหนุมานเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรแต่ไงเป็นหลวงพ่อกวยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเดินพวกน้ำยาไม่ค่อยดีนะพี่นะพอเดินพวกน้ำยาไม่ค่อยดี มันเก่านะเก่าอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะผมเอา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาทนะหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาท อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนี่เอาเก้าร้อย ยี่สิบห้าบาทนะ เอาเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทสำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะฮะ อ่าแล้วต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็น เสือหลวงพ่อปานนะสุดติ่งนะ นี่เป็นหลวงพ่อปานนะครับผมนะนี่เป็นหลวงพ่อปานอันนี้เป็นเสือคาบ คาบหางนะ นะเสือขึ้นขนด้วยนะเสือขึ้นขนด้วยนะเสือขึ้นขนนะ เสือขึ้นขนนะ เอา หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดบาทนะเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท นี่อ่ะแบ่งปันนะ แบ่งปันองค์ตัวนี้นะตัวนี้นะผมแบ่งจริงๆนะ เป็นหลวงพ่อยิ้มนะฮะอย่างนี้นะเป็นหลวงพ่อยิ้มนะ เอาหนึ่งพัน สามร้อยสิบห้าบาทนะเอาหนึ่งพันสามร้อยสิบห้าบาท อันนี้เป็น หลวงพ่อเดิมนะเป็นหลวงพ่อเดิมมาพร้อมตะกรุดนะเป็นพร้อมตะกรุด อันนี้เอาพันสามนะเอาพันสามนะเอาพันสาม แบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะต้องเจอตามบ้านๆเท่านั้น อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจนะ เอา เอาหกร้อยนะเอาหกร้อย ลูกไม่ถึงร้อยด้วยนะเอาหกร้อยนะเป็นลูกอมนะเป็นลูกอม นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อยิ้มนะเลี่ยมเงิน นะเลี่ยมเลี่ยมเงินหรือเปล่าดูเป็นเงินนะ หลวงพ่อยิ้มนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะเอาเจ็ดร้อยบาท ลูกอมไม่ทราบที่แต่จานเต็มลูกเลยเนี่ย เหมือนหลวงพ่อกลวยอะนะจานเป็นหลวงพ่อกลวยนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะเอาเจ็ดร้อยบาทพระบ้านๆนะพี่ หลวงพ่อหอมนะสิงงาแกะนะ หลวงพ่อหอมนี่หลวงพ่อหอม อันนี้เอา พันสี่นะเอาหนึ่งพันสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเอี่ยมนะพร้อมชานหมาก นะหลวงพ่อเอี่ยมพร้อมชานหมาก เอาหนึ่งพัน สองร้อยนะ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะหนึ่งพันสองร้อยบาท นะ หลวงพ่อเดิมนะเหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อม พระโบราณจริงๆบ้านๆจริงๆเลยนะแบบนี้นะนี่ พร้อมกับปิดตานะปิดตางาแกะหนึ่งองค์นะ ปิดตางาแกะหนึ่งองค์นะ เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะนี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะ นี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินจานทั้งองค์นะ จานทั้งองค์เลยนะจานทั้งองค์ ตะกรุดหลวงพ่อเงินเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะเอาเก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี หลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุน เอาแปดร้อยบาทนะเอาแปดร้อยบาทหลวงปู่หมุน นี่อันนี้เป็นงาแกะนะคชสีนะ สิงงายาวอ่ะนะ มีสองตัวนะมีสองตัว มีสองตนนะมีสองตน หลวงพ่อหอมนะ ตาแดงนะงาแกะอันนี้คือบ้านๆจริงๆนะพี่นะของบ้านๆเลยนะอย่างเงี้ยนะเนี่ย ของบ้านๆเลยเนี่ยสองตัวเนี่ยนะ ฟังนะฮะตัวละนะเอาตัวละนะ นะ ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่กว่านิดนึงนะนิดนึงถ้าเทียบกันแล้วก็คือนิดเดียวนะนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะนิดเดียวจริงๆ เอาราคาเท่ากันอะนะเอาราคาเท่ากันเอา สี่พัน สองร้อย สิบห้าบาทเอาสี่พันสองร้อยสิบห้าบาท นะ สองร้อยสิบห้าบาทในกำไรนะพี่ฮะ อ่ะเหรียญนะฮะ เหรียญหัวโตนะบอกเลยว่าคมชัดทุกเหรียญนะ มีสามเหรียญนะเหรียญหัวโตนะ คมชัดทุกเหรียญนะอืม คมชัดทุกเหรียญ เอาเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง นะผมเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะเอาเก้าร้อยอ่าอันนี้ไม่ไม่อันนี้ผ่าปากนะเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะ หัวโตมีสองเหรียญนะ เหรียญละเก้าร้อยห้าสิบบาท เหรียญชุดนี้คมมากนะพี่นะเหรียญชุดนี้คมมากเลยนะ เหรียญละเก้าร้อยห้าสิบนะ เหรียญหลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเท่า เอา แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะ นี่เอาแปดร้อยแปดสิบแปดบาท คมคมจริงๆนะเหรียญชุดนี้นะ เนื้อทองแดงรมดำนะแปดร้อยแปดสิบแปดบาท เหรียญหลวงพ่อกันมีห่วงนะ เหรียญหลวงพ่อกันเอา แปดร้อยยี่สิบห้าบาทนะบล็อกเส้นตอง อืมแปดร้อยยี่สิบห้าบาท อ่ะเอาแปดร้อยยี่สิบห้าบาท อืม เอาแปดร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้เป็นบล็อกอ่าเป็นบล็อกขอเบ็ดนะ มีสองบล็อกนะเส้นตองกับขอเบ็ดนะใครจะเอาก็ต้องต้องต้องบอกด้วยนะครับว่าเป็น เส้นตองหรือขอเบ็ดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเหรียญ ชุดเดียวที่ได้จากบ้านบ้านเดียวกันมาก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะงง เพราะว่ามันคนละคนละที่คนละราคากันนะ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะ กระไหลทองนะกระไหลทอง เส้นตองกระไหลทองนะ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะเก้าร้อยห้าสิบบาทเส้นตองกระไหลทอง หลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางนี่เอา แปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะเอาแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนี่เอาแปดร้อยนะเอาแปดร้อยบาท ศูนย์แปดเนี่ยเอาแปดร้อยบาทนะ อืม หลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะ อันนี้เอาเก้าร้อย ยี่สิบห้าบาทนะเอาเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะอืม เอา แปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาท นี่ อันนี้เอาเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท นะเอาเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทนะ นี่หลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ เจริญพรบนนะเจริญพรบน อืม เอาแปดร้อย หกสิบสามบาทนะเอาแปดร้อยหกสิบสามบาท อืม อันนี้เอา เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะเอาเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทขออนุญาตมีเศษนะเพราะว่าต้องเช็ค รอบบินผมนะอันนี้อันนี้อันนี้เท่ากันนะ เจริญพรเนี่ยเท่ากันนะเจริญพรเอาเท่ากันนะ เท่าไรไม่รู้ด้วยนะเมื่อกี้จำไม่ได้ อ่ะอันนี้เป็นพระพิจิตรนะหลวงพ่อเงินนะ ทองแดงนะเนื้อทองแดงนะอาจจะอาจจะสึกหน่อยนะอาจจะสึกหน่อย อันนี้เอา แปดร้อย นะ แปดร้อยยี่สิบสามบาทนะแปดร้อยยี่สิบสามบาท อันนี้หลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดนนะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนี่เอา แปดร้อยนะเก้าสิบสามบาทนะแปดร้อยเก้าสิบสามบาทหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อเอี่ยม หลวงพ่อเอี่ยมนี่เอา เอาเจ็ดร้อย เอาเจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้าบาทนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ่าหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้เนี่ยเอาราคาเดียวกันนะราคาเดียวกันเนี่ย จำไม่ได้หรอกครับพี่นะเพราะว่าบอกแต่ละองค์เนี่ยมีเศษ เนี่ยอันนี้เอาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท หลวงพ่อคูณเอาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ผมไม่ได้รู้ราคาเล่นเหรียญสักเท่าไหร่นะพี่นะเพราะว่า อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยชำนาญมากกว่านะเพราะว่าเราเราเราเล่นแต่ พระหล่อเป็นหลักอ่าองค์นี้นะ องค์นี้เอา หนึ่งพันสี่ร้อย สามสิบบาทนะหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาท องค์นี้เอาหัวโตนะองค์นี้เอานะนะเอ๊ะเหมือนผมมีสององค์หรือไงหัวโตแบบนี้ผมได้มาองค์เดียวนะ อันนี้เอาหนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบบาทนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท ขออนุญาต เอาพระที่ ซ้ำๆกันก่อนเนาะซ้ำๆกันก่อนนี่ เนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เนื้อสำริดนะ เอาหนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบบาทนะเอาหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทองค์ที่หนึ่งนะ นี่หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทองค์ที่สองนะเนื้อสำริดนะฮะพระผ่านการใช้มานะ ผ่านการใช้มาอันนี้คือ ยกได้ทั้งสร้อยเลยนะทั้งสร้อยจริงๆนะพี่นะมาเป็นสร้อยเลยนะ เนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทนะลายมุ้งเต็มองค์เลยนะ พระเดิมๆเลยนะใช้งานมานะ เนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาท อืม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาท องค์ที่สี่นะสุดท้ายแล้วนะ อ่ะแล้วก็จะมีนี่ อันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทอย่างกับทองคำนะทองคำหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เป็นเลื่อนไม่ผ่าปากอ่ะพร้อมกับ พร้อมกับเลื่อน ผ่าปากนะอ่ะ มีทั้งสองแบบเลยนะที่มีข่าวดังๆเอาเหรียญละพันห้านะเอาเหรียญละพันห้าอ่ะ เอาเหรียญละพันห้าจะได้ไม่งงนะ เอาเหรียญละพันห้า นะ วันนั้นใครไม่ทันต้องขออภัยจริงๆนะวันเดี๋ยววันนี้มีมาเพิ่ม หลวงพ่อทา รุ่นรุ่นแรก อันนี้เป็นจานแบบนี้นะแต่อันนี้เป็นยานแบบนี้นะ เอาหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาท หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาทนะ แผงผ่านได้เลยนะพี่นะอ่ะอันนี้เป็นยันแบบนี้แล้วนะ อันนี้เป็นยันแบบนี้บางคนถาม อ่าอยากได้แบบมีจานอะนะจริงๆภาพน่าจะมีจานทุกองค์ เอาหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาทนะเอาหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาท หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาทองค์ที่สองนะ หลังยันแบบนี้นะองค์ที่สองอันนี้เป็นองค์ที่สามนะ อืม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาท นำเสนอเลยพี่ อ่าอันนี้เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะลงรักไว้นะเป็นงานะ รับประกันนะบอกเลยว่าเป็นงาแท้นะเป็นงาแท้ อันนี้เอา หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบแปดบาทนะหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดบาท นี่ อันนี้ผมแบ่งให้นะแบ่งให้นะสำหรับใครที่ทันนะดูดู ดูเนื้อตายตายเนี่ยเหลืองอมเขียวเนี่ย เหลืองอมเขียวแบบนี้เลยนะเนื้อตายตายเลยอย่างนี้นะ นี่ เดี๋ยวนะมีสององค์นะเดี๋ยวเราบอกราคา องค์ที่สอง เม็ดด้านบนนี่คมชัดเลยนะ นี่ เนื้อตายตายแบบนี้นะผมบอกเลยว่าหายากนะหายาก แบ่งปันนะ เอาหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบห้าบาทนะต่อองค์นะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าบาทนะบอกเลยนะซ้ายขวานะ เอาซ้ายหรือเอาขวานะ เอาราคามาด้วยนะพี่นะทุกองค์บอกราคาให้หมดแล้วนะ วันนี้ผมมาช้านะเพราะว่าวันนี้ อ่าพนักงานผมมาเนี่ยผมต้องวางงานไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบวชนะเดี๋ยวผมจะบวชอาจจะต้องเป็นเสียงพนักงานผมต้องขออภัยจริงๆนะ ถ้าเกิดมีคลิปที่เป็นเสียงผมบ้างเป็นเสียงพนักงานบ้างเสียงของผมเนี่ยผมอัดไว้ก่อนที่ผมจะบวชนะฮะไม่ใช่ว่าผมบวชเป็นพระแล้วผมกลับมาไลฟ์พระไม่ใช่นะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นเม็ดแตง เม็ดแตง เอาเบาๆนะแบ่งปันนะเอา หนึ่งพัน สามร้อยนะสิบเจ็ดบาทนะเอาหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดบาท อันนี้เอา อันนี้เหมือนชุบนิกเกิลนะนะเอาเอาเท่ากันนะ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทนะหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดบาท แล้วก็จะมี จอบนะ เอาหนึ่งพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบบาท นี่หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมองค์นี้เอาแบ่งปันเบาๆแบ่งปันเบาๆเอา หนึ่งพัน เก้าร้อย ยี่สิบบาทนะเอาหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาท อืม อันนี้เอา เก้าร้อย ห้าสิบห้าบาทนะเอาเก้าร้อยห้าสิบห้าบาท นี่ลงรักฮะหลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยมลงรัก พิมพ์นิยมลงรักนี่เอาหนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะเอาหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทลงรักไว้นะฮะ นี่ สำริดนะฮะเมฆสิทธิ์ไอ้สำริดอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าพระพิฆเนศอ่าเมฆสิทธิ์พระพิฆเนศจะพูดไปเรื่อยเปื่อยจะเป็นเมฆทรงเมฆสิทธิ์อ่าสำริดนะเป็นเป็นเนื้อสำริดนะเป็นเนื้อสำริดนะ เป็นพระพิฆเนศนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะสำหรับวางบนโต๊ะทำงานหน้ารถนะหรือว่าถ้าถ้าห้อยคงไม่เหมาะนะใหญ่ใหญ่เกินนะใหญ่เกิน คือมันใหญ่ในช่วงของการเลี่ยมนะ องค์นี้เอา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเอาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หลวงพ่อศรีวัดบึงตะโกนนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะ เอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อศรีนะฮะ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะขออภัยนะหลวงพ่อศรีสวรรค์ นครสวรรค์นะ หลวงพ่อศรีสวรรค์ ลิงหลวงพ่อเขียนนะลิงหลวงพ่อเขียนนะ อืมเอาหนึ่งพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดบาทนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะ นี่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 อันนี้ไม่ต้องต่อนะฮะไม่ต้องต่อเลยนะ นี่ไม่ต้องต่อ เอาแบบเบาๆนะเอา สองพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะเอาสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะซื้อสองพันนะเอาจริงๆนะซื้อสองพันไม่ต้องต่อนะร้อยสิบเอ็ดบาทหักค่ากล่องแล้วกำไรหลักสิบนะ อ่าอีกองค์นึงเป็นหลวงพ่อป่ายวัดกำแพงนะเหรียญกลม นี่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 เหรียญกลมผมบอกเลยหาโคตรยากเนื้อ เนื้อเป็นสำริดนะพี่นะเนื้อเป็นสำริดนะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท เอาหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท วันนี้พระถูกอกถูกใจนะ ผมก็ใกล้จะบวชแล้วนะเดี๋ยวจะต้องไป รับศีลวันที่หนึ่งนะไปไปอยู่วัดสักคืนหนึ่งนะฮะ อ่ะ ใครชื่นชอบนะครับหรือว่าสนใจนะพระเครื่องเบาๆวันนี้เริ่มต้นราคาหลักร้อยเนี่ยก็สามารถติดต่อเพชรพิจิตรตรงนี้ได้เลยนะช่วงบ่ายๆเนี่ยต้องคอยดูนะว่าผมจะมีคลิปหรือเปล่านะเพราะว่าอ่าวันนี้พนักงานมาเนี่ยผมจะได้เคลียร์กับพนักงานนะไหนไหนจะต้องทำความสะอาดทำอะไรเงี้ยเพื่อต้อนรับแขกนะเพราะว่า เราบวชที่วัดก็จริงครับพี่แต่ว่าวันที่สามเนี่ยผมจะกลับมา มามานั่ง คุยกันกับญาติพี่น้องกันนะเนาะมีเผื่อมีอะไรต่างๆกันอะไรเงี้ยนะ ก็จะได้มานั่งคุยกันเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ